สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Krirk News ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มีข่าวสารกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เรามาติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ในช่วงบ่ายของวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ มหาวิทยาลัยเกริก ได้ต้อนรับคณะผู้บริหารจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์ซึ่งนำทีมโดยอาจารย์พิริยาภรณ์ธรรมรักษ์ ประธานกรรมการบริหารวิทยาลัย อาจารย์เบญจมาภรณ์คุณาลังสี ผู้อำนวยการวิทยาลัย และคณะผู้บริหารของวิทยาลัย ซึ่งวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์ได้ตั้งใจที่จะมาร่วมมือทางวิชาการกับทางมหาวิทยาลัยเกริก หรือ MOU ร่วมกัน เพื่อที่ทั้งสองสถาบันจะได้แลกเปลี่ยนในด้านต่างๆ อาทิเช่น การพัฒนาการเรียนการสอน ศักยภาพของตัวนักศึกษาและนักเรียน วิทยาการในการเรียนการสอน รวมถึงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาจากต่างประเทศ ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ดีของวงการการศึกษาไทยค่ะ อีกทั้งมหาวิทยาลัยเกริก ยังมุ่งเน้นในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ไร้ขอบเขต มีการพัฒนาในทุกๆด้าน ร่วมมือกับสถาบันการศึกษาต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่ออนาคตของตัวผู้เรียน ที่จะก้าวทันกับโลกในยุคปัจจุบันค่ะ สนใจสมัครเรียนติดต่อสอบถามตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้ค่ะ